คุณผู้ชมคะพาสลับอารมณ์ไปที่โรงเรียนวัดวังคันจังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะจำกันได้ไหมคะที่มีจดหมายน้อย
อา
จากนักเรียนชั้นป สอง บอกว่าหนูเป็นคนดีอยากจะให้ผอ.คนดีเนี่ยซื้อสไลเดอร์ให้หน่อยต้องบอกว่าตอนนี้น้องๆความฝันเป็นจริงแล้วนะคะได้สไลเดอร์เรียบร้อยแล้วด้วยเห็นบอกว่าบางคนรู้ข่าวเขาให้ปั่นจักรยานจากบ้าน
อ๋อ โอ้โฮ
มาเล่นสไลเดอร์เลยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์วันหยุดไงคุณบอกคุณผู้ชม
อืม อ๋อ ครับ
อดใจไม่ไหวเนี่ยตอนนี้ติดตั้งแล้วก็เล่นได้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เองผอ.ก็โพสต์เรื่องราวนี้ผ่านทาง
ปั่นใหญ่เลย
Facebook แล้วก็บอกว่าวอนคนใจบุญวอนคนใจดีช่วยบริจาคให้หน่อยสานฝันความฝันของหนูน้อยให้เป็นจริงหน่อยเพราะว่าหนูน้อยบอกว่าอยากได้สไลเดอร์นะคะตอนนี้ความฝันเป็นจริงแล้วผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนี่ค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม โอ้โฮ ปั่นจักรยานจากบ้าน
น้องๆรู้ข่าวเข้าให้คืออดใจไม่ไหวจะมารอวันจันทร์ไม่ได้นะ
เออ ครับ
มาเล่นก่อนเลยมากันเป็นแก๊งแบบนี้เลยค่ะทั้งนักเรียนตัวน้อยๆก็มานี่พากันมาหมดทุกระดับชั้นเลยนะคะแล้วก็เล่นสไลเดอร์กันอย่างสนุกสนานเด็กๆเหล่านี้บอกว่าขอบคุณด้วยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ทำให้ความฝันของพวกเขาเนี่ยเป็นจริงนะคะตอนนี้โรงเรียนวัดวังคันเนี่ยได้สไลเดอร์เรียบร้อยแล้วส่วนผอ.อย่างนายณัชนพงศ์ก็บอกว่าขอบคุณทุกคนเลยที่มีทั้งความรักความเมตตานี่คุณครูก็มาเล่นด้วยนะคะทดสอบกันหน่อยว่าแข็งแรงไหมต่อแถวสไลเดอร์กันแบบนี้เลย
อืม เออ ครับ
พร้อมกับขอบคุณทุกความรักความเมตตาที่ส่งมอบให้กับทางโรงเรียนค่ะผอ.ณัฐนพงศ์ก็บอกว่าสไลเดอร์ที่ว่านี้เนี่ยได้รับความเมตตามาจากบริษัททรูบอนอินเตอร์เทรคจำกัดสำนักงานใหญ่ส่งมอบเครื่องเล่นนี้มาให้นะคะพร้อมกับชุดกระดานลื่นกระต่ายเหินสองสไลด์มาบริจาคแล้วก็ติดตั้งให้กับทางโรงเรียนเรียบร้อยแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เองผอ.ก็ให้บัญชีเอาไว้แล้วก็เปิดรับบริจาคตอนนี้พอไปตรวจสอบยอดทั้งหมดมีอยู่ที่
ครับ
สี่แสนหกหมื่นหกร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะผอ.บอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเงินเหล่านี้เนี่ยจะให้ทางคณะกรรมการเนี่ยเป็นผู้ดูแล
ครับ
แล้วก็จะมีการชี้แจงผ่านทาง Facebook ของโรงเรียนค่ะว่าเงินแต่ละบาทเนี่ยไปใช้ในกิจกรรมของโรงเรียนอะไรบ้างฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อืม
ใจดีทุกท่านจะได้ให้ความเมตตาบริจาคเงิน เพื่อนำไปซื้อสไลเดอร์ให้กับน้องๆนะครับ ผมก็จะนำเงิน ที่ท่านได้ร่วมบริจาคนั้น ไปซื้อสไลเดอร์ตามวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็จะนำเงินส่วนที่เหลือนั้นไปใช้ เพื่อปรับปรุงสนามเด็กเล่นและพัฒนาโรงเรียนในส่วนต่างๆของโรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์บริจาคเครื่องเล่นเด็กสวยๆที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับก็คือบริษัท ทูบอลอินเตอร์เทรดจำกัดนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอฝากทุกท่านได้โปรดติดตามความน่ารักความสุขของน้องๆได้ทาง Facebook แล้วก็ เพจของโรงเรียนวัดวังคันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
เออเสียงดังฟังชัดเลย
ตัวเล็กตัวน้อยดีใจกันใหญ่เลยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะแสดงว่ามีความสุขจริงๆคือเมื่อสักครู่นี้ฉันเห็นคุณครูเล่นสไลเดอร์เนี่ยนึกว่าเป็นคุณครูในโรงเรียนอ้าวเป็นผอ.เลย
อืม ครับ อา ผอ. ด้วยเออผอ.
มาเล่นเองเปิดก่อนคนแรกเลย
มาทดสอบด้วยใช่ ผอ. ชูนิ้วเยี่ยมด้วยนะครับแต่เป็นห่วงนิดหนึ่งเวลาเด็ก
ค่ะ
ๆ เล่น ๆ ต่อ ๆ กันเนี่ย มันน่ากลัวตรงที่ว่าบางคนลงมาแล้วยังไม่ทันลุก
อืม
อีกคนหนึ่งลงมาต่ออย่างเงี้ยมันจะชนตรงคอกันได้
เออต้องระวังนะ
ต้องระวังเหมือนกันคุณครูอาจจะต้องไปยืนประจำจุดตรงนั้นน่ะ
ค่ะอืม
คอยรันคิวนิดหนึ่ง เพราะว่าน้อง
ใช่ค่ะ
ๆ น่าจะอยากเล่นกันเยอะ
เออแรกๆอาจจะเห่อหน่อยต้องรอสักพักหนึ่ง
ใช่ ใช่นะครับ อะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ